สาวตกงานยุคโควิด ผันตัวมาเปิดบาร์เบอร์ ซึ่งก็อยู่บริเวณตรงข้ามซอยบุญสัมพันธ์ เก้า ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งก็เป็นร้านตัดผมผู้ชาย และที่สำคัญก็คือช่างตัดผมนั้นเป็นหญิงสาวหน้าตาดีแต่งกายเซ็กซี่คอยให้บริการตัดผมให้กับลูกค้าผู้ชาย จนกลายมาเป็นกระแสปากต่อปากไวกว่าแสงซะอีก ถึงความแซ่บของช่างสาวคนนี้ ช่วงโควิดลูกค้าไม่มี พอรัฐบาลผ่อนคลายทำเอาร้านตัดผมนั้นกลับมาคึกคัก เนื่องจากมีลูกค้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ร้านตัดผมดังกล่าวนั้นชื่อว่า Barber บี เอส เจ้าของร้านก็คือนางสาวเกษศินี จันแสง หรือชื่อเล่นว่าบี อายุ สามสิบหก ปี และก็เป็นช่างตัดผมสาวสวยคนดังกล่าวด้วย โดยคุณบีนั้นเปิดเผยมาว่า เดิมตนมีอาชีพเป็นพนักงานบริษัททั่วไป เมื่อโควิดระบาดก็ตกงาน จึงหันมาเอาดีทางด้านของการเสริมสวย ไปเรียนจากสถาบันมีชื่อแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา ทั้งแบบชาลอนและก็แบบบาร์เบอร์ จากนั้นก็มาเปิดร้านโดยเซ้งกิจการต่อจากคนที่รู้จัก แรกๆนั้นก็ลุ่มๆดอนๆ ตามคำสั่งของรัฐบาล จนกระทั่งเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา พบว่าลูกค้าเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก วันละ สี่สิบ กว่าราย ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ ร้านของตนนั้นให้บริการทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง แต่เน้นไปทางบาร์เบอร์มากกว่า ราคาก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทสำหรับเด็กเล็ก และก็ หนึ่งร้อย บาทสำหรับผู้ใหญ่ ส่วนทรงผมแบบแฟชั่นราคาแตกต่างกันไป แล้วแต่ความยากง่ายของทรงผม ส่วนเรื่องการแต่งตัวเซ็กซี่ให้บริการลูกค้านั้น จริงๆแล้วมันเป็นไลฟ์สไตล์ของหนูอยู่แล้ว ไม่ได้แต่งเพื่อสร้างกระแสแต่อย่างใด และไม่คิดว่าการแต่งตัวแบบนี้จะได้ผลตอบรับหรือว่าเป็นกระแสที่ดี ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ชอบและก็มาใช้บริการร้านของตน หนุ่มๆท่านใดติดอกติดใจเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ของเธอได้ และก็ถ้าว่างก็แวะไปเยี่ยมชมกันหน่อย